กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของ แอด บี นะ ค่ำคืนของวันที่เจ็ดนะคะ เราจะมาเริ่มที่ลาว วี ไอ พี ของวันที่เจ็ดนะคะ เราจะให้ทุกคนทำการวิ่งสอง สาม สอง สามนี้เน้นบนนะคะ และทำการจับมัดกัน ให้หมดเลยจะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะเลขสองตัวสามตัวจะให้เป็นเจ็ด สอง หก สาม สี่ สาม ห้า สาม หก รูดตัวเดียวให้รูดเป็นสามนะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์ของวันที่เจ็ดนะคะ เราจะให้ทุกคน ลาวสตาร์เป็น วี ไอ พี นะ วันที่เจ็ด เราจะให้ทุกคนวิ่งสอง สาม เน้นเป็นบนนะคะแล้วทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะเลขสองตัว สาม สอง หก นะคะ แล้วก็ สาม สี่ สาม ห้า สาม หก เน้นรูดสามนะคะ ตัวนี้นะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่แปด เราจะให้ทุกคนทำการวิ่งศูนย์ เก้า เน้นบนนะคะ แล้วทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะเลขสองตัวสามตัวจะให้เป็นศูนย์ สอง สาม นะคะ รูดนะคะ รูด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม รูดศูนย์นะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อมาเป็นดาวโจนส์สตาร์ของวันที่แปด หนึ่ง เก้า เน้นบนนะคะ และทำการจับมัดวิน ให้หมดเลยค่ะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะเลขสองตัวสามตัวจะให้เป็นเก้า สอง หนึ่ง นะคะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม รูดตัวเดียวให้รูดเป็นหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ รูดหนึ่งไปนะคะ โอเคนะ รูดหนึ่งนะคะ แล้วปีหน้านะคะ ถ้าใครนะคะ อยากสนใจที่จะสั่งซื้อหนังสือคำนวณสูตรหวยหุ้นของ แอด บี นะ เดี๋ยวกำลังจัดพิมพ์ไอ้จัดทำนะ ก็คือ แอด บี เป็นคน พิมพ์เอง เขียนเอง อะไรเองหมดเลยนะคะ แล้วก็จะปริ้นเป็นซีล็อกออกมา ถ้าใครสั่งซื้อก็จะปริ้นให้นะคะ <coughs> สูตรนี้เป็นของ แอด บี เอง ทำเองหมดทุกสูตร จะมีประมาณ ห้าถึง เจ็ดสูตรที่แอดบีจะลง ให้นะคะ คือส่งมอบให้กับนักเรียนที่อยากได้หนังสือเล่มนี้นะคะ ในราคาไม่แพงที่จับต้องได้นะคะ แต่ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ พิมพ์เข้ามาในใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ ว่าสนใจสั่งซื้อนะคะ ในราคาหลักร้อยนะคะ ไม่แพงนะคะ หลักร้อย นะคะ เราจะมีเทคนิคบอกในหนังสือให้หมดเลยนะคะ เทคนิคของเรานะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามให้รีบกดติดตามไว้เลยจ้า ถ้าสนใจหนังสือรีบเลยนะคะ รีบเลยจ้า